หลังอายุ 60 ปีชีวิตไม่ใช่การแข่งขันที่ต้องเร่งรีบกับงานเงินทอง หรือชื่อเสียงอีกต่อไป ความกดดันที่เคยทำให้คุณนอนไม่หลับมาหลายปี การก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเลี้ยงดูลูกหรือการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง บัดนี้ไม่ได้สำคัญถึงขนาดต้องสู้ชีวิตอีกแล้วนี่คือช่วงเวลาที่คุณควรได้ใช้ชีวิตอย่างช้าลงกลับมาใส่ใจกับคุณค่าทางจิตใจที่ลึกซึ้งดื่มด่ำกับทุกช่วงเวลาอันแสนสงบเคียงข้างคนที่คุณรักธรรมชาติ และตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง อายุ 60 ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นของการใช้ชีวิตเพื่อความสงบในจิตใจเพื่อสุขภาพกายและใจ และเพื่อความสุขแท้จริงจากสิ่งเรียบง่ายรอบตัว อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนรอบตัวคุณ จะช่วยให้คุณเข้าถึงความสงบนั้นได้เสมอไป บางคนแม้จะมีสถานะเป็นญาติ แต่กลับกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้จิตใจคุณเหนื่อยล้า และวุ่นวายโดยไม่รู้ตัว หรือบางครั้งก็รู้ตัว คุณอาจอดทนกับพวกเขามานานหลายปีด้วยเหตุผลต่างๆ เพราะความผูกพันความรับผิดชอบ หรือเพียงเพราะคุณคิดว่าเขาเป็นญาติคงต้องทนให้ได้ แต่ในวัยนี้คุณไม่มีพลังเหลือพอ จะยื้อสิ่งที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว การกล้ายอมรับความจริง และเลือกเว้นระยะห่างจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อใจ จึงถือเป็นการแสดงความรักต่อตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุด ต่อไปนี้คือ1ใน6ประเภทของญาติ ที่คุณควรพิจารณาเว้นระยะห่างหลังอายุ 60 และข้อที่ 5 จะทำให้คุณประหลาดใจอย่างแน่นอน คนที่มักจะนำพาพลังงานด้านลบ พวกเขาอาจเป็นพี่น้องญาติสนิท หรือใครบางคนที่เคยใกล้ชิดกับคุณอย่างลึกซึ้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่พบพวกเขาจิตใจคุณจะรู้สึกหนักลง บทสนทนาที่ควรจะเป็นการแบ่งปัน หรือให้กำลังใจกลับกลายเป็นการระบายเรื่องแย่ๆไม่รู้จบ พวกเขามักจะมีเรื่องไม่ดีมาเล่าเสมอ ตั้งแต่ปัญหาสุขภาพปัญหาในครอบครัวไปจนถึงเหตุร้ายของคนอื่น สำหรับพวกเขาชีวิตเหมือนกับห่วงโซ่ของความทุกข์ และไม่มีอะไรให้หวังเลย เมื่อคุณเล่าว่าคุณเพิ่งไปเที่ยวมา และรู้สึกมีความสุขพวกเขาอาจจะตอบว่า ระวังไว้นะเดี๋ยวเดินเยอะแล้วป่วยโดยไม่รู้ตัว ความสุขเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ความทุกข์น่ายาวนาน สมัยนี้ยังกล้าไว้ใจคนอีกเหรอ คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยมีแต่จะปลูกฝังความกังวลในใจคุณทำให้คุณเริ่มสงสัย และไม่ไว้ใจในสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ หากคุณต้องใช้เวลากับคนแบบนี้นานๆคุณอาจค่อยๆสูญเสียทัศนคติเชิงบวกที่เคยมี และกลายเป็นคนหมดแรงหมดกำลังใจในชีวิตของตัวเอง หลังอายุ 60 สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่ความถูกผิด แต่คือความสงบ คุณต้องการคนที่พูดคุยกับคุณด้วยความจริงใจ ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโลกนี้มืดมนเสมอ เพราะฉะนั้นหากคุณมีญาติคนใดที่ทุกครั้งที่เจอกันแล้วคุณรู้สึกหมดพลังรู้สึกหนักใจ นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่าคุณควรรักษาระยะห่างอย่างเหมาะสม จงจำไว้ว่าการเว้นระยะห่างไม่ใช่ความเกลียดชังหรือการตัดขาด แต่มันคือการปกป้องจิตใจของคุณเอง และรักษาพลังชีวิตไว้ให้กับสิ่งดีๆที่ควรค่า คุณยังสามารถห่วงใยพวกเขาได้จากระยะไกลอธิษฐานให้พวกเขามีความสุข แต่ไม่จำเป็นต้องพบเจอบ่อยๆ หากสิ่งนั้นทำให้คุณเจ็บปวด เราเพิ่งได้แบ่งปันบทเรียนที่น่าคิดหลายข้อในวิดีโอนี้ หากสิ่งที่คุณได้รับจากวิดีโอได้สัมผัสหัวใจของคุณมอบความเข้าใจใหม่ความรู้สึกในแง่บวก หรือทำให้คุณมองชีวิตในมุมมองที่สดใหม่กว่าเดิม ขอให้คุณสละเวลาเล็กน้อยเพื่อแบ่งปันความคิดของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ มีประเด็นใดที่ทำให้คุณประทับใจที่สุด หรือคุณอยากแบ่งปันสิ่งใดจากประสบการณ์ส่วนตัวของคุณ และหากคุณยังอยู่กับเราจนถึงนาทีสุดท้าย นั่นแสดงว่าคุณให้คุณค่ากับสิ่งที่เราตั้งใจจะส่งต่ออย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงร่วมเดินทางไปกับเราบนเส้นทางของการแบ่งปันความเข้าใจแรงบันดาลใจ และพลังบวกสู่ชุมชน เรารอคอยที่จะได้ยินเสียงจากคุณ เพราะคุณคือส่วนสำคัญของพื้นที่บวกแห่งนี้ คนที่ชอบควบคุมชีวิตคุณ ในอดีตพวกเขาอาจเคยช่วยเหลือคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเคยเป็นเพื่อนร่วมทางเป็นผู้แนะนำหรือแม้กระทั่งมีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมตัวตนของคุณในวันนี้คุณรู้สึกขอบคุณกับสิ่งนั้น แต่ความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่ข้อแลกเปลี่ยนสำหรับอิสรภาพ หรือข้ออนุญาตให้ใครมาเป็นคนกำหนดชีวิตของคุณ โดยเฉพาะเมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัย 60 ซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่คุณสมควรจะได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่และมีเสรีภาพ คนที่มีนิสัยชอบควบคุมมักไม่มองว่าคุณเป็นบุคคลอิสระที่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจ พวกเขามักจะยัดเยียดมุมมองความคิดและแม้แต่ความรู้สึกของตัวเองมาสู่คุณ ภายใต้ข้ออ้างว่าเป็นห่วงใส่ใจหรือเพราะรัก ที่น่ากังวลคือพวกเขาใช้ความรักเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงกดดันทำให้คุณรู้สึกผิดถ้าไม่ทำตามที่พวกเขาต้องการ พวกเขามักถามคำถามที่ฟังดูเหมือนห่วงใย แต่ความจริงแฝงด้วยการตัดสินเช่น อยู่คนเดียวแบบนี้ไม่เหงาเหรอ กลับมาอยู่กับลูกหลานเธอใกล้ๆกันหน่อย แก่แล้วจะเที่ยวไปไหนอีกอยู่บ้านเฉยๆเธอจะได้ปลอดภัย ซื้อของอยู่ได้ทั้งวันไม่รู้จักประหยัดเลยแก่แล้วยังฟุ่มเฟือยอีกนะ และถ้าคุณแสดงความคิดเห็นต่างออกไป หรือแสดงความปรารถนาที่อยากใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการพวกเขาก็จะตอบกลับในทำนองว่า ฉันก็พูดเพราะเป็นห่วงเท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนรักแต่จริงๆแล้วคือการควบคุมทางอารมณ์อย่างแนบเนียน ความจริงก็คือ ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นหนี้ใครในเรื่องของการเสียสละอีกต่อไปแล้ว ตลอดชีวิตที่ผ่านมาคุณได้ทำหน้าที่แล้ว ในฐานะพ่อแม่คู่ชีวิตลูกหลาน หรือแม้แต่เป็นที่พึ่งให้ใครหลายคน ตอนนี้คือเวลาที่คุณควรจะได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ใช้อย่างมีความสุขมีเสรีภาพ และไม่ต้องขออนุญาต ใคร จะไปเที่ยวเรียนรู้สิ่งใหม่กินของที่อยากกิน หรืออยู่ในที่ที่ใจสงบ ทั้งหมดนี้คือสิทธิ์ของคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง ใครก็ตามที่ไม่เคารพในการเลือกของคุณแม้ จะเป็นญาติสายเลือดแท้ๆก็ตามก็ควรถูกจัดให้อยู่นอกอิทธิพลทางอารมณ์ ไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการปฏิเสธไม่ให้ใครมาควบคุมช่วงเวลาท้ายๆของชีวิตที่คุณตั้งใจจะใช้ให้คุ้มค่าและเต็มที่ คุณยังสามารถรักพวกเขาได้ แต่จงรักตัวเองมากกว่า และบางครั้งการเริ่มต้นรักตัวเองก็คือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนว่า ฉันขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณเคยทำแต่ต่อจากนี้ฉันจะใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ฉันมีความสุข คนที่ชอบเปรียบเทียบและสร้างแรงกดดันเงียบ ฮ่าฮ่าไม่ใช่ทุกคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดจะใช้คำพูดรุนแรง หรือแสดงท่าทีแข็งกร้าวเสมอไป บางคนภายนอกดูนุ่มนวลใช้น้ำเสียงที่เหมือนจะพูดเล่นพูดลอยๆแบบไร้เจตนา แต่สิ่งที่พวกเขาทำกลับทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอ ไม่เคยถูกต้องไม่เคยสมควรภูมิใจในตัวเอง นี่คือคนที่ชอบเปรียบเทียบอย่างแนบเนียน จนคุณรู้สึกตัวเล็กลงโดดเดี่ยว และล้มเหลวทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พวกเขาไม่ได้วิจารณ์ตรง ฮ่าฮ่าแต่กลับปล่อยคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยเพื่อหว่านความสงสัย และความไม่มั่นใจในใจคุณเช่น ลูกฉันเพิ่งพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเมื่อเดือนก่อนหมดไปเป็นแสน แต่ก็ยังยิ้มแย้มตลอดเลยนะ พี่ชายถึงจะอายุมากแล้ว แต่ยังดูหล่อดูหนุ่มอยู่เลยนะ บ้านคนอื่นวันหยุดลูกหลานมาเยี่ยมคึกคักส่วนบางคนอยู่เงียบเหงาคนเดียวทั้งปี ฟังเผินๆเหมือนเป็นแค่การเล่าเรื่องธรรมดา แต่ข้างในคือคลื่นใต้น้ำแห่งการเปรียบเทียบที่ทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง เราทำอะไรผิดไปเหรอทำไมลูกถึงห่างเหิน แก่เร็วแบบนี้เป็นเพราะเราดูแลตัวเองไม่ดีหรือเปล่า ชีวิตเรามีค่าน้อยกว่าคนอื่นหรือยังไง ยิ่งฟังคุณจะยิ่งรู้สึกว่าเกียรติและคุณค่าในตัวเองถูกกดทับลงทีละนิด คุณไม่รู้สึกพอใจกับชีวิตที่มีอีกต่อไปทั้งที่อาจเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความเรียบง่าย บ้านเงียบสงบมื้ออาหารที่มีความรักหรือวันเวลาที่ไร้ภาระกดดัน คนแบบนี้ทำให้คุณต้องเอาชีวิตของตัวเองไปวางบนตาชั่ง และมักจะรู้สึกว่ามันเบากว่าคนอื่น พวกเขาปลูกฝังความรู้สึกขาดแคลนทางใจ โดยไม่รู้ตัวและน่าเศร้ากว่านั้น พวกเขาไม่เคยตระหนักถึงผลที่ตามมาเลย การเปรียบเทียบไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้นเลย มันแค่ทำให้คนหนึ่งเจ็บ และอีกคนหนึ่งกลายเป็นคนหลงตัวเอง เมื่อคุณอายุ 60 แล้วคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก ไม่ใช่เรื่องงานครอบครัวรูปลักษณ์หรือสถานะทางสังคม คุณผ่านพายุชีวิตมามากพอ จะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในคำชมของใคร แต่มันอยู่ในการยอมรับตัวเอง และความรักที่คุณมีให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องญาติหรือเพื่อนสนิทที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า หรือไม่เทียบเท่าใคร ก็ควรถูกจัดให้ห่างออกไปจากวงอิทธิพลทางใจ ไม่ใช่เพราะคุณโกรธพวกเขา แต่เพราะคุณเลือกความสงบมากกว่าการถูกเปรียบเทียบ จงเลือกอยู่ใกล้คนที่ทำให้คุณภูมิใจในตัวเอง ไม่ต้องร่ำรวยไม่ต้องโดดเด่น แค่เป็นคนจริงใจอ่อนโยน และรู้จักเคารพคุณค่าของกันและกัน เพราะในวัยนี้ความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่การโอ้อ้อม ฮ่าฮ่าแต่คือคำเงียบๆที่ส่งผ่านด้วยสายตาและรอยยิ้มว่า ฉันดีใจที่คุณมีความสุขในชีวิตของคุณ เราเพิ่งได้แบ่งปันบทเรียนที่น่าคิดหลายข้อในวิดีโอนี้ หากสิ่งที่คุณได้รับจากวิดีโอได้สัมผัสหัวใจของคุณมอบความเข้าใจใหม่ความรู้สึกในแง่บวก หรือทำให้คุณมองชีวิตในมุมมองที่สดใหม่กว่าเดิม ขอให้คุณสละเวลาเล็กน้อยเพื่อแบ่งปันความคิดของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ มีประเด็นใดที่ทำให้คุณประทับใจที่สุด หรือคุณอยากแบ่งปันสิ่งใดจากประสบการณ์ส่วนตัวของคุณ และหากคุณยังอยู่กับเราจนถึงนาทีสุดท้าย นั่นแสดงว่าคุณให้คุณค่ากับสิ่งที่เราตั้งใจจะส่งต่ออย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงร่วมเดินทางไปกับเราบนเส้นทางของการแบ่งปันความเข้าใจแรงบันดาลใจ และพลังบวกสู่ชุมชน เรารอคอยที่จะได้ยินเสียงจากคุณ เพราะคุณคือส่วนสำคัญของพื้นที่บวกแห่งนี้ คนที่ชอบพึ่งพาและเอาเปรียบ ไม่ใช่ทุกคนที่ใกล้ชิดกับคุณจะเป็นคนที่ใส่ใจคุณอย่างแท้จริง บางคนจะปรากฏตัวเสมอเมื่อเขาต้องการบางอย่าง แต่หายไปอย่างไร้ร่องรอยในวันที่คุณต้องการใครสักคนเคียงข้าง พวกเขาคือคนที่มองคุณเป็นแค่ที่พึ่งเป็นแหล่งเงินทุน เป็นที่ระบายอารมณ์ หรือแม้แต่เป็นคนรับฟังความทุกข์โดยที่ไม่เคยถามกลับว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาอาจเป็นลูกหลานพี่น้องหรือญาติสนิท และความสัมพันธ์ทางสายเลือดมักถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบความใจดีของคุณ โดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่โทรมามักจะมีเรื่องต้องการให้ช่วยเช่นนะช่วยให้ยืมเงินหน่อยนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะคืน แต่ผ่านไปเป็นเดือนก็เงียบหาย แม่ช่วยเลี้ยงลูกให้หน่อยช่วงนี้ยุ่งมาก แล้วก็ฝากทุกวันแบบไม่มีกำหนด ลุงช่วยเซ็นเอกสารให้หน่อยนะ เป็นชื่อของลุงแต่เดี๋ยวหลานจัดการเอง ป้าพอว่างไหมหนูเครียดมากอยากระบายหน่อย แล้วหายไปทันทีหลังจากพูดจบ แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการใครสักคนมาถามไถ่สุขภาพ อยากมีใครนั่งฟังเรื่องเล่าในแต่ละวัน หรือแค่รอคำอวยพรในวันเกิด พวกเขากลับไม่ว่างหายเงียบหรือหาข้ออ้างต่างๆ จนคุณไม่กล้าว่ากล่าวอะไร ในวัย 60 ปีคุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่พึ่งของใครอีกต่อไป คุณได้ให้มากพอแล้วอดทนมามากพอแล้ว และถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเก็บพลังนั้นไว้ให้กับตัวเอง เพื่อใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายด้วยความสงบความเบาสบาย และความอิ่มเอมใจจากภายใน โปรดจำไว้ว่า ความเป็นญาติไม่ใช่หน้าที่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์ที่แท้จริงคือการให้และรับอย่างสมดุล คือการรู้คุณค่าของกันและกันไม่ใช่การใช้ประโยชน์จากความผูกพันนั้น หากใครสักคนมาหาคุณเฉพาะ ตอนที่เขาต้องการอะไร แต่ไม่เคยแม้แต่จะถามว่าคุณสบายดีไหม ความสัมพันธ์เช่นนั้นไม่คู่ควรกับความจริงใจของคุณอีกต่อไป อย่าให้คำว่าคนในครอบครัวกลายเป็นภาระทางอารมณ์ที่คุณต้องแบกโดยไม่จำเป็น ในวัยนี้แต่ละวันที่สงบสุขคือของขวัญล้ำค่า คุณมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดคำว่าไม่ และคุณมีสิทธิ์เลือกคนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณอย่างแท้จริง การตั้งขอบเขตไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการรักและปกป้องตัวเองในรูปแบบที่ลึกซึ้งที่สุด จงเลือกอยู่ใกล้คนที่รักคุณโดยไม่หวังผล คนที่ให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องตอบสนองความต้องการของใครแบบไม่มีเงื่อนไข นั่นแหละคือความสัมพันธ์ที่ดีงาม และคือสิ่งที่คุณสมควรได้รับ คนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดเพราะใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง เรื่องนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจ ไม่ใช่ทุกคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดจะมีท่าทีแข็งกร้าว หรือเผด็จการเสมอไปบางคน แม้กระทั่งคนที่คุณรักที่สุด ใกล้ชิดที่สุด กลับเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณเริ่มใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง พวกเขาไม่ได้ตะคอกใส่คุณไม่ได้ห้ามคุณทำอะไร พวกเขาไม่ได้คัดค้านอย่างเปิดเผยในสิ่งที่คุณเลือกทำ แต่ด้วยคำพูดเบาๆที่ค่อยๆซึมลึกเข้ามาในใจพวกเขาทำให้คุณลังเลกับความสุขของตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่า เห็นแก่ตัว ไม่มีความรับผิดชอบ หรือไม่เหมาะสมเพียงเพราะคุณกำลังทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง คุณไปเที่ยวหลังจากทำงานหนักมาหลายปี พวกเขายิ้มบางๆแล้วพูดว่า เอาเงินไว้ให้ลูกหลานจะดีกว่าไหม คุณซื้อเสื้อผ้าใหม่เพื่อให้ตัวเองดูสดใสขึ้น พวกเขาว่า แก่แล้วจะแต่งตัวสวยไปทำไม ใช้ชีวิตเรียบง่ายจะได้สุขภาพดี คุณปฏิเสธที่จะช่วยงานบ้านเพราะรู้สึกเหนื่อยและต้องการพักผ่อน พวกเขาว่าแบบแฝงๆว่า ไม่ช่วยอะไรก็พอเข้าใจแต่ควรทำอะไรให้บ้านสดชื่นบ้างก็ยังดีนะ คำพูดเหล่านั้น แม้จะฟังดูเหมือนไม่มีเจตนาร้าย แต่ค่อยๆบั่นทอนความเคารพในตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องชดใช้เพียงเพราะคุณอยากใช้ชีวิตตามที่ใจปรารถนา เมื่อเวลาผ่านไปคุณเริ่มเก็บตัวและทิ้งความชอบของตนเองยอมเสียสละเวลาพักผ่อน และค่อยๆใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นราวกับชีวิตของคุณมีไว้เพื่อรับใช้ผู้อื่นเท่านั้น แต่ความจริงคือ คุณไม่เป็นหนี้ใครอีกต่อไปแล้ว คุณใช้ทั้งชีวิตเพื่อเสียสละเพื่อลูกเพื่อคู่ชีวิตเพื่อพ่อแม่เพื่อทุกคนรอบตัวคุณทำหน้าที่ครบถ้วนแม้กระทั่งถึงขั้นลืมไปว่าคุณคือใครต้องการอะไร หรือมีอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข และในตอนนี้เมื่อชีวิตก้าวเข้าสู่บทใหม่ คุณสมควรที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก คุณมีสิทธิ์จะเดินทางแต่งตัวให้สวยพักผ่อนและจิบชาอย่างสงบ โดยไม่ต้องให้ใครมาคอยเตือนคุณมีสิทธิ์หัวเราะอ่านหนังสือโปรดเล่นโยคะเรียนดนตรีวาดภาพ หรือแม้กระทั่งไม่ทำอะไรเลย เพราะคุณได้จ่ายทุกค่าตอบแทนของชีวิตด้วยความเสียสละมาแล้ว ถ้ามีใคร แม้แต่ญาติพี่น้องทำให้คุณรู้สึกผิดที่ใช้ชีวิตตามความฝัน และความสงบสุขของคุณคนคนนั้นไม่ควรมีอิทธิพล ต่อช่วงเวลาที่เหลืออันล้ำค่าของชีวิตคุณอีกต่อไป การเว้นระยะห่างไม่ใช่การตัดความสัมพันธ์ แต่คือการเลือกรักตัวเองอย่างถูกต้อง และมีสุขภาพจิตที่ดี จงใช้ชีวิตเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ไม่ใช่เพื่อเอาใจใคร แต่เพราะคุณเดินทางมาไกลเกินกว่าจะไม่ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวคุณเอง เราเพิ่งได้แบ่งปันบทเรียนที่น่าคิดหลายข้อในวิดีโอนี้ หากสิ่งที่คุณได้รับจากวิดีโอได้สัมผัสหัวใจของคุณมอบความเข้าใจใหม่ความรู้สึกในแง่บวก หรือทำให้คุณมองชีวิตในมุมมองที่สดใหม่กว่าเดิม ขอให้คุณสละเวลาเล็กน้อยเพื่อแบ่งปันความคิดของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ มีประเด็นใดที่ทำให้คุณประทับใจที่สุด หรือคุณอยากแบ่งปันสิ่งใดจากประสบการณ์ส่วนตัวของคุณ และหากคุณยังอยู่กับเราจนถึงนาทีสุดท้าย นั่นแสดงว่าคุณให้คุณค่ากับสิ่งที่เราตั้งใจจะส่งต่ออย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงร่วมเดินทางไปกับเราบนเส้นทางของการแบ่งปันความเข้าใจแรงบันดาลใจ และพลังบวกสู่ชุมชน เรารอคอยที่จะได้ยินเสียงจากคุณ เพราะคุณคือส่วนสำคัญของพื้นที่บวกแห่งนี้ คนที่ไม่เคารพขอบเขตของคุณ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัย 60 ปีคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของความสงบความเป็นส่วนตัว และจังหวะชีวิตที่ช้าลงคุณเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากความวุ่นวาย หรือจากการพยายามทำให้ทุกคนพอใจอีกต่อไป แต่เกิดจากความสงบในใจ และจากความสัมพันธ์ที่รู้จักฟัง และรู้จักเคารพ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจหรือให้เกียรติขอบเขตที่คุณพยายามวางไว้ บางคนมาที่บ้านโดยไม่แจ้งล่วงหน้าราวกับว่าคุณไม่มีสิทธิ์จัดตารางชีวิตของตนเอง บางคนโทรหาคุณในช่วงเวลาพักผ่อนเพียง เพื่อชวนออกไปงานสังสรรค์ขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่บังคับให้คุณเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณไม่ต้องการ และเมื่อคุณปฏิเสธอย่างสุภาพพวกเขาก็เริ่มกล่าวหา แค่นี้ก็ช่วยไม่ได้เลยเหรอ เมื่อก่อนยังดีอยู่ตอนนี้ไม่เห็นเห็นใจญาติพี่น้องเลย ใครๆเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ไม่เห็นมีใครปฏิเสธแบบคุณ คำพูดเหล่านั้น แม้จะไม่ใช่เสียงดัง กลับทำลายขอบเขตที่คุณมีสิทธิ์จะวางไว้เพื่อปกป้องความสงบของตนเองพวกเขาทำให้คุณต้องฝืนใจเล่นบทบาทของคนง่ายๆ พร้อมเสมอ ไม่เคยปฏิเสธ ทั้งที่ในใจคุณแค่อยากอยู่เงียบๆอยากใช้ช่วงเวลาที่ยังเหลือให้สงบและเต็มที่ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ คุณไม่จำเป็นต้องไปร่วมงานทุกงานเพื่อพิสูจน์ว่าคุณยังใส่ใจ คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่าได้สิกับสิ่งที่ไม่ตรงกับความต้องการของคุณเพียง เพราะกลัวคำวิจารณ์ความเข้าใจผิดหรือการถูกตัดสิน หลังจากวัย 60 การวางขอบเขตอย่างชัดเจนไม่ใช่แค่เรื่องควรทำ แต่เป็นสิ่งจำเป็นที่สุด เพราะเวลาสุขภาพและอารมณ์ของคุณไม่เหลือเฟือเหมือนเมื่อก่อนทุกนาทีมีค่า และคุณสมควรใช้มันอย่างเต็มที่กับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยสงบ และได้รับความเคารพ คนที่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องลูกหลานหรือเพื่อน ไม่เข้าใจสิ่งนี้ไม่รับฟังขอบเขตของคุณ และยังคงรุกล้ำมันด้วยความเฉยเมย หรือความเห็นแก่ตัวพวกเขาไม่ควรอยู่ในวงใกล้ชิดที่สุดของชีวิตคุณอีกต่อไป จงกล้าที่จะเว้นระยะให้พอเหมาะเลือกวงคนใกล้ชิดใหม่ ไม่ใช่ด้วยการตำหนิแต่ด้วยความรักต่อตัวเอง เพราะชีวิตมีขีดจำกัด และหลังวัย 60 คือบทพิเศษ ที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างเบาสบายไม่ต้องฝืนตามความคาดหวังไม่ต้องเอาใจความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกับใจคุณอีกต่อไป การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเลือกอย่างฉลาด เป็นวิธีที่คุณจะรักษาเสรีภาพสุดท้ายเอาไว้ใช้ชีวิตแต่ละวันตามจังหวะหัวใจของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาหรือฝืนใจกับใครอีก เพราะสุดท้ายแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตเพื่อให้ใครพอใจอีกต่อไป คุณแค่ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อยิ้มให้ตัวเองในกระจกยามเช้า และรู้ในใจว่า คุณกำลังได้เป็นตัวของคุณเองอย่างแท้จริง ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ สิ่งนั้นช่วยเปลี่ยนแปลงหรือเติมเต็มชีวิตของคุณอย่างไร ฉันอยากเชิญคุณแบ่งปันความคิดเห็น และสิ่งที่คุณตั้งใจจะนำไปใช้ในชีวิตจริงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อที่เราทุกคนจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจใหม่ๆ และการอัปเดตดีๆ ที่เราจะนำมาฝากคุณเสมอ